สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามของจังหวัดตาก กับสถานที่สุดพิเศษที่คุณต้องไปเห็นด้วยตาตัวเอง นั่นก็คือถ้ำสีฟ้า น้ำตกธารารักษ์ และสวนดอกไม้โมรียา เมื่อพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ จุดแรกของเราคือถ้ำสีฟ้า แหล่งท่องเที่ยวสุด Unseen ในอำเภอแม่สอด ที่นี่เต็มไปด้วยความงดงามจากธรรมชาติที่สร้างสรรค์ขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ภายในถ้ำจะได้เห็นกลุ่มหินที่มีลวดลายและสีสันที่แสงสะท้อนทำให้ดูเหมือนสีฟ้าสดใส บรรยากาศลึกลับแต่น่าหลงใหลเป็นอย่างมาก ที่มาของชื่อถ้ำสีฟ้า เพราะเนื้อหินในถ้ำมีสีฟ้าไม่เหมือนถ้ำอื่นๆ ที่มีสีแดงหรือสีส้ม เมื่อเข้าไปในบริเวณโถงถ้ำด้านหน้าจะเห็นพระนอนศิลปะแบบพม่า และพระพุทธรูปปางต่างๆ ถัดเข้าไปจะเป็นอุโมงค์งวงช้าง เป็นกลุ่มหินที่ถูกกัดกร่อนจนเป็นโพรง รูปร่างลักษณะคล้ายกับงวงช้างขนาดใหญ่ บางจุดในถ้ำค่อนข้างมืด แนะนำให้พกไฟฉายไปด้วยนะคะ ถ้ำเปิดเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เราออกจากถ้ำสีฟ้าเลี้ยวซ้ายมาไม่ไกลมากนักใช้เวลาประมาณ 10 นาที มาต่อกันที่สถานที่ 2 ในวันนี้ น้ำตกธารารักษ์ สถานที่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนในวันสบายๆ ที่นี่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา มีอ่างเก็บน้ำขนาดย่อมที่น้ำจากน้ำตกไหลมารวมกัน และยังมีศาลาริมน้ำให้นั่งชมวิวอีกด้วยที่น้ำตกธารารักษ์ เราสามารถมาปิกนิกกับครอบครัว เดินเล่นถ่ายรูป หรือแค่มานั่งรับลมเย็นๆก็เพลินแล้ว มีศาลาให้เรานอนพักผ่อน แถมอากาศที่นี่ก็บริสุทธิ์สุดๆ เหมาะมากสำหรับคนที่อยากหลีกหนีความวุ่นวายในเมือง สำหรับการเดินทางมาที่นี่ก็ไม่ยากเลยค่ะ ใช้รถส่วนตัวได้สะดวกมาก แต่สิ่งสำคัญคือช่วยกันรักษาความสะอาด อย่าทิ้งขยะ และอย่าลืมเก็บภาพสวยๆ ไปแชร์กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เราเดินข้ามไปอีกฝั่งมีร้านอาหารตามสั่ง ที่เจ้าของทำเอง รสชาติสั่งได้ แถมวัตถุดิบผักสวนครัวปลูกเองข้างบ้าน ปลอดสารพิษที่แน่นอน และมีแปลงดอกไม้สวยๆไว้ให้เราถ่ายรูปด้วยนะคะ ปิดท้ายกันที่สวนดอกไม้โมรียา ที่นี่มีสวนดอกไม้ขนาดใหญ่อยู่บนเนินเขา ให้เราเดินถ่ายรูปในสวนดอกไม้นานาชนิด ที่กำลังเบ่งบานหลากหลายสีที่สวยงามมาก เมื่อเดินกันเหนื่อยที่นี่เขามีคาเฟ่สั่งเครื่องดื่มเย็นๆดับร้อนอีกด้วย ที่สวนโมริยาจะมีสวนดอกไม้ปลายเดือนธันวาคม ถึงต้นเดือนมีนาคมของทุกปี เป็นไงกันบ้างคะกับ 3 สถานที่งดงามของถ้ำสีฟ้า น้ำตกธารารักษ์ และสวนดอกไม้โมรียา สถานที่สุดพิเศษของจังหวัดตาก ถ้าใครชอบธรรมชาติแบบนี้ อย่าลืมใส่ไว้ในลิสต์ที่เที่ยวของคุณนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ